ทางห้าร้อยเมตรครับรุ่นนี้ระยะทางห้าร้อยเมตรครับ
สำหรับนะฮะคู่ต่อไป standby ด้วยเลยนะครับเรือซิ่งคลองขวางสองนะครับกับจารุวัฒน์เหลืองทองหนึ่ง standby ไปด้วยนะครับ
แล้วก็ ฟัง เดี๋ยวดูก่อนนะครับ
คู่นะครับในประจำหน้าที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับระหว่างคู่นี้ท่านผู้ชมนะครับจับตามองให้ดีนะครับ
เรือซิ่งกองขวางแดงเรือซิ่งกองขวางนะฮะอยู่ฝั่งแดงครับ
นะครับเพราะว่า
แล้วก็แซดข้าวเหนียวตัดนะฮะอยู่น้ำเงินครับ
จะเป็น เรือซิ่งคลองขวางหรือจะเป็นแซดข้าวเหนียว แซดข้าวเหนียวนะครับอยู่ที่น้ำเงิน แต่ถ้าข้าวเหนียวเนี่ยเจอปลาร้าเขาหน่อยนะครับมานะครับเรือซิ่งนี้เพลินเลยทีเดียว
เรือซิ่งกองขวางก็อยู่ฝั่งแดงครับพี่ยับนี่อ่าเป็นแซดข้าวเหนียวตัดครับ
แต่ไงยังไงแล้วแต่นะครับเดี๋ยวมาดูกัน ตกข้าวเหนียวอย่างเดียวเลยใช่ไหมเออ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วติดเครื่องนะครับ พร้อมแล้วติดเครื่องนะครับเรามาชมพร้อมกันนะครับท่านผู้ชม
เสื้อต้องเข้าผมแล้วครับวันนี้แชร์เรียบร้อย <laughs> สี่แชร์ครับขอบคุณมากๆครับ แชร์กันไปครับ นะแล้วเวลาแชร์เปิดสาธารณะด้วยนะเวลาที่ผมสุ่มไปถ้าเกิดไม่เปิดสาธารณะนะครับมันจะไม่เจอนะครับ
พร้อมแล้วติดเครื่องเลยนะครับ
สีชัยบอกสีแชร์แล้วครับ พี่บอยธนินสวัสดีด้วยฮะพี่ชายสุดหล่อครับบางบ่อชัดเจนครับ
บอกครับว่องไวว่องไว พร้อมยังเลย รับน้ำเรียบร้อยยัง
เรียกผมว่า
เรียบร้อยไหม
ไปดีกว่าครับจบเลยปังปอนครับ
นะครับ ระหว่างเรือซิ่งของขวางนี่นะครับมาอยู่ที่แดงแล้วก็แซงนะครับข้าวเหนียว
เรือซิ่งกองขวางใครขับ
นะ
เรือซิ่งกองขวางเอ่อ
รัดข้าวเหนียวตัดเลย
เรือซิ่งกองขวางฝั่งแดงนะครับผม
นะฮะ กรรมการตอนนี้กำลังลุ้นนะครับเพื่อที่จะให้เครื่องติดอยู่นะครับ
ไม่ไม่ทราบครับ มองไม่ชัด
ลำลำนี้ โอ้ย มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ตอนนี้เรือซิ่งกองขวางยังไม่ติดนะครับ
คราวนี้สงสัยมันได้กินข้าวเหนียวมา
โอ้เสียงหล่อมาครับ
เดี๋ยวดูกันนะครับท่านผู้ชม
พี่ สิทธิโชคครับพี่สิทธิโชคครับ
ดึงแรงๆดึงแรงๆแต่
พิธีกรเสียงหล่อครับdjkaiครับแชร์ไปแล้วยี่สิบกลุ่มโอ้โห
ในขณะนี้นะครับกำลังดึงปริมแดงอยู่นะครับเรือซิ่งของขวางเอง
แซดข้าวเหนียวตัด เอฟ ซี djkaiครับนี่
เป็นยังไงยังไม่ไปจริงโอ้โห
วันนี้มีทั้งหมดเก้าน่าจะเก้ารุ่นครับ
พระเจ้าพระเจ้าจอนะฮะ
มาโนด ยังไม่ติดครับเรือซิ่งกองขวางยังไม่ติดนะครับ
ท่านผู้ชมใจจดใจจ่อนะครับ เอาดีๆเอาดีๆเอาละ ดึงแรงๆเฮ้ยมันโอ้โห
ยังครับเรือซิ่งกองขวางไม่ติดครับ
ติดไหม แสดงว่าเครื่องมันตีกลับ เอาว่องไวนิดนึงว่องไวนิดนึง ช่วยกันช่วยกันนั่นแหละ เออเอาพี่ล่างทวงมั้งดูที่ว่าพี่ล่างทวงจะจัดการมันได้อย่างไร เฮ้ย โอ้ย
ไม่ติดครับดึงเท่าอายุแล้วครับ
มันเป็นอะไรวะ ทำไมไม่ติด ว่องไวหน่อยนะครับว่องไว เออนะฮะเชือกหลุดเชือกหลุด เราเอาใจช่วยนะครับ
ไม่ติดครับไม่ติดครับ
ระหว่างคู่นี้นะครับเรือซิ่งของขวางเตะนะครับอยู่ที่แดงนะครับสั้นก็เดี๋ยวตัดหนึ่งนะครับอยู่ที่น้ำเงิน นะเราจะไปที่เรือซิ่งของขวางสองนะครับจารุวัฒน์
ถ้าตักสวัสดีด้วยนะฮะ
เรือนทองหนึ่งนะฮะ standby ไว้ด้วยนะครับ
สวนส้มการันตี
จบจากรุ่นนี้นะครับเราจะไปที่
สวัสดีครับเทพร คนกระตุกเครื่องกินข้าวยัง
อี เอฟ หกหกศูนย์นะฮะให้ท่านมาสมัครต่อเนื่องเลยนะครับ
ผมเพิ่งจะกินเมื่อกี้เนี่ย
ให้ท่านมาสมัครกันต่อเนื่องเลยนะครับนะฮะ
พิษณุบอกว่าขอบคุณนะ
อีเอฟหกหกศูนย์เดี๋ยวท่านผู้ชมกันว่องไวครับว่องไว
ไม่ติดครับ เปลี่ยนเรือแล้วครับ
อ๋อเปลี่ยนนะเปลี่ยนนะ นะ
เปลี่ยนเรือครับพี่ป๊อปเข้าไปเลย
ประเด็นนี้นะครับเหมือนคล้ายๆมา
ป๊อปสวนส้มเข้าไปแล้วครับ
เปลี่ยนง่ายๆนะครับเหมือนเปลี่ยนเมียหรือเปล่าเนี่ย เออนะฮะ
เปลี่ยนเรือเหมือนเปลี่ยนเมีย
ว่องไวว่องไวนะฮะ
พี่โจ้ครับ
ตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่ริมสนามประมาณสองแสนกว่าท่านใจจดใจจ่อแล้วเนี่ย
บอกเปลี่ยนเรือเหมือนเปลี่ยนเมียหาเลยครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมนะฮะ อยู่บนสะพานนะฮะ ไม่เหมาะสมที่สุดสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับพี่น้อง นะฮะ เขาบอกว่ามอเตอร์ไซค์ไม่อนุญาตให้จอด นะฮะบนสะพานถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะฮะท่านจะเสียหนักเลยทีเดียวอันนี้ผมได้ยินเขากระซิบมาตั้งแต่เช้าแล้วนะ อนุญาตให้คันเดียวนะครับ คันที่เขาเฝ้า เอ่อนิ่งอยู่นะครับนะฮะ แต่ให้ลงมาเลยนะครับให้ลงมานะครับ ถ้าหากว่าตำรวจมาท่านไปถึงโรงพักเลยล่ะเขาไม่ฟังเลยนะ
สวัสดีฮะราชสีห์สวัสดีครับ
นะฮะ
เอฟ ซี
ขอความร่วมมือนะครับพี่นะครับมาข้างล่างเถอะนะฮะข้างล่างนี่ก็ชมได้นะฮะ
ช่างเอกมาหัวเจียวครับ อืม คู่เบิร์ดแข่งกี่โมงยังไม่ทราบครับ
พร้อมแล้วหนึ่ง
คิงสวัสดีฮะคิงสติกเกอร์
นั่นแหละครับเป็นแล้วนะครับ
แต่ข้าวเหนียวตัดนะฮะเอฟซี
เร็วแรง นะครับเรือซิ่งนะครับกองหวานเองนะครับแล้วก็แซงข้าวเหนียวตัดนะครับพร้อมแล้วก็ติดมายังไม่ไปดีนะครับเอาไว้เอาไว้
มาครับ มาดูครับ แต่ข้าวเหนียวตัดนะเป็นป๊อปสวนต้มแล้วครับ
นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่า
เฮ้ยไม่ใช่สิฝั่งแดงใช่ไหมฝั่งแดง
มันจะเป็นแบบไหนอย่างไรคู่นี้นะครับ
เรือติ้งของขวางนะฮะพี่ยับนะครับแล้วก็
ใครเชียร์ใครอย่างไรนะครับก็มา
แต่ข้าวเหนียวตัดนะเป็นพี่ป๊อปแล้วครับ
ส่งเสียงกันขึ้นมาเลยนะครับจะเป็นเขียวหรือเออจะเป็นน้ำเงินหรือแดงนะครับ
เอฟ ซี เบิร์ดหลักห้าครับ
ล้อมแล้ว เอ๊ะไอ้ ไอ้มาได้ใจอย่างนั้นนะครับ
ยังไม่ถึง หนึ่งพัน ครับ เก้าร้อยท่าน
เฮ้ย
เก้าร้อย เก้าร้อยแชร์เลยครับ
ด้านไหนครับโอ้โหตีกลับนะฮะ
ยังไม่ถึงหนึ่งพันนะขอด่วนๆครับขอ
เอาไปเอาไป
หนึ่งพัน ด่วนๆเลยครับ
เดี๋ยวเอาไป
จุดที่ดิเจไก่อยู่เต็มหรือยังยังครับ
ต้องพี่เองน้องพี่เองว่าอย่างนั้น
ตอนนี้ยังมีพื้นที่อยู่ครับ
ไอ้พี่เป็นคนจัดการเองน้องเอ๋ย แล้วที่จะทำให้ดูอย่างนี้ก็ไม่ติดเหมือนกันโอ้ย มันเป็นยังไง
เกือบ หนึ่งพัน แล้วครับ เก้าร้อยท่านเก้าร้อยแชร์ครับ
เครื่องมันเย็นหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย
ย้ำเลยนะฮะเก้าร้อยท่านเก้าร้อยแชร์ครับ
ล้อมแล้วก็กระทากกันทีเดียว
ยังไม่ถึงหนึ่งพัน ครับยังไม่ถึงหนึ่งพันนะฮะด่วนๆเลยครับ
ก็จับเรือไว้ดีๆเห็นไปมานะครับท่านผู้ชมคู่ที่สองนะครับระหว่างเรือซี่คลองขวางหนึ่งครับอยู่แดงกับแซคข้าวเหนียวตัดหนึ่งนะครับล้อมไว้นะครับกรรมการดูด้วยนะครับกรรมการนะครับสายตรงตรงมือปั๊บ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 
ขอบคุณ djkai ครับยินดีครับผม มาดูครับในคู่ที่สองออกไปแล้วครับมาดูครับเรือซิ่งคลองขวางนะกับ
ไปแล้วโอ้โหสุดนะครับจะเป็นนะครับ ไปก่อนนะครับคู่ที่สาม ดูดูใครจะเข้านะครับ ระหว่างน้ำเงิน กับแดง น้ำเงิน